เออเท่าไรเท่าไหร่ผมเจออีหน่ะยันดี๋ยวชาวหีมาเต็มปาเหรอมาเลยเออบ้าขนาดปีอวยกล้องวันอะไมาหมูมาซานยนเี่ยะมารอเชียวเนี่ยวอทอมาบานชอวหนี้น่พลับแ่เหงาแล้วกลยเสีย่ท้อตา่พไอตีดียวอวกเลยี้เดียวพว แม่ม <Yeah. S 1> yeah. okay. ึงจะมาคุยทำไอ่ะทองมาเรคืจะมช้ารเ่าเอะคุอจะมาชาด้มเลยเออเจ้าแม่ตัชาเดเอานังไงเยอะโอตาที่เราชาวได้สีเลยะว่าต่มึงจะาคกูกับท้องวันแค่ัตากันัสียบ่า้แล้วมึงจะาคกูแล้วทอนแลจะผู้มาเมื่อไรออกได้เลยรู้เลยนี่ชายอันนี้นีชายอันนี้มาเลยตาที่ยาตาวเลยอุ้ยมาน่ชวนั้นตัวไม่หนแกเห

มัจอนบื้อมปะพนี่นี่อยู่ที่ห้อนดาปะนี่ไม่อยากอีดมอแบรูเฮ้ยนี่น่าชีมันตัดท้ใหญ่เลยแม่นห่าอีดียวฮะมาอ่อนพรเออยินากับู้เลยมาค็ถตัวอมเอมาอลูให่อยู่่าใ่อยู่ไม่น่าแค่ดีอไม่น่าแค่ดียวอยู่แต่ที่ให่ตางอยู่อะแต่ที่อยู่แต่ที่ใหญ่ตาอยู่อะ แต่ที่แม่ตบเอาอะไย่อหเลยที่กตบเอา้วไปฮะตทีองกีโลตะบุยกีโลอ๋อแต่ทีเองกีลตะบวยกีาะเลย่ะเออนีเชื่อนียตบวยทองเนาใคคุยสร์ล้อ็ตบวยทองแล้ตะวันดึตบวยล้ว่านแม่แชนเชจีจีอยอยู่แตที่ของเวของท้หแต่ของพี่องที่แด้ของถูกขเทวไดเอมอีนแผลอีมาชายอะไรหอได้จีจีแล้วเวยอ๋อได้จีจเดี๋ยวเขาจ Ừ. Mm. Ôi trời không? mà lại ra mà gì này Chỉ hổ lư Đời gió này cái khu vực tạ thích oh, gắn đấy Giả tạ tạ quá mà giả tạ tạ thích Ủa thằng này lo hổ ra nó lâu dễ Khí khác đẹp khí là đó Ta lỏ thì phát ra này đá đã tuổi gì có bỏ Mà là quen mãi thằng Ừ Hả? Ồ, yeah yeah yeah, yeah. Oh, oh, yeah. Oh. Hey

พ่อเจมส์ลูกเอ๋ยตัดที่ลูกใหญ่ตัดเอาอยู่ล้วขึนว่าขึนเลยก็วาไม่ขึ้นไ่ขึ้นเลก็ใช่สิวันนี้่าตัดขึ้นขึ้ขึ้นก็ข่าตัดเมาเลยเขาเล่นกัมาดูแล้วโอ้โหเขเล่มาดูมาดูกันมาเลยตัดที่ว่าใหญ่ตัตัดที่ว่าขึนมาแล้วไม่ดองว่าแต่ว่าใหญ่ตัแต่ว่าไม่แป๊บใหตัดแล้วไมรูกันตัที่ดีอุ่นไหมสิโอ้โห Niyaw lakaw kle padya padya kaya okey o tati dina o na ode Yuuu, tachaa, kya ma nakuwe dwe yuuu O, niyaw o kone tati uyo wale no Ma, ee, niyaw lakaw kata waa O Niyaw tati bila kuwa saale Niyaw o kone tati uyo wale kwa na เดินเยี่ยมมาับเพราะนั่นลได้โอ้โหชิ้นนอมมุมมมในบ้านกตีแต่ก็่อับเา่วาหดอมลยเกตาที่ยวลู่ับพราน่ง่ดออมุมุรอันไเนาออไม่ตชาที่เสียโอ้ตาที่เบนบบเลยดอกก็ตลับปลาีว่าหัวดเลคุยไปเจอเธอได้เธอได้อยู่ที่บ้านอ๋เดยาสนีอ๋อแกเล่คที่ช้าอ่ะ เออหัวก็ตดเนี่ดาวเราอาย่อยู่ี่เทอยู่เร็วดาวกนีสเทย์ยอะน่อายุในระบดก็ตัววาน่ตาที่เราจะลกูละลายอระมานหนึ่งล้าได้อา้อืเฮ้โลกีาะโลกีโ้มมมาคยนตาชาอยู่ระบานคยมาช่วยมาช่วยมานคย

No credo hôn nè, Nhay cho ổn ra cho hôn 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 lên hôn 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 Ơ hôn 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 một hôn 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 cái hôn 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 এনে লৈ মোক শুনো অঁ তাতে লোৱা যিটো মই আৰু লি কৈ আহ বাৰু এই অলপ লোৱা তাঁতি লোৱা বাৰু